นี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ผมอยู่กับนายฮ้อยสยามเนาะครับเนาะ คนเก่าคนเดิมบ้านสว่างครับ ตำบลห้วยเตย อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้ผมสิมาพามาเบิ่งควายแม่ครับ แม่ท้องนะครับเนาะ ควายท้องนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับนายฮ้อยครับ
สวัสดีครับ
เอาครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่นะครับนี่
135 ครับตัวนี้
135 เนาะครับเนาะ
ประกัน 135 ได้เลย
ประกันที่ 135 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม คันบ่เสียก็วัดอีกทีหนึงนะครับเนาะ
มาวัดเลยครับผม
ครับ ก่อนคันบ่เสียก็มาวัดอีกทีหนึง
ครับ มาวัดเลย
นะครับ ก่อนสิซื้อสิหา มาวัดเบิ่งทีหนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นได้จักลูกแล้วครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ตัวที่สองในท้อง
ครับ เพิ่นใส่หยังไว้เนาะครับนี่ท้องเพิ่น
ตัวนี้เป็นพ่อรับจ้างนะครับ เพิ่นใส่พ่อรับจ้างแถวบ้านครับ เพิ่นผสมคา 2,000 พุ่นละ พ่อรับจ้างเพิ่น
โอ้ ก็บ่ธรรมดากันเนาะ จังสิเป็นมือเป็นรับจ้างได้เนาะ
ครับ
เป็นพ่อรับจ้างได้ ก็จะเป็นพ่อรับจ้างได้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งรอบๆตัวเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ครับ ขวัญเขาครับ นี่ครับเนาะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ
แข้งดี ขาดี
ครับ เบิ่งเนาะ เบิ่งรอบๆตัวนะครับเด้อ เบิ่งหาง เบิ่งหางนะครับเนาะ เบิ่งหาง เบิ่ง โอ้
ดีละเออ
นะครับ
ดีลูก เออ ยืนดีๆ นะครับ สวยๆ สวยๆ ยืนสวย
นะครับ เบิ่งรอบๆตัวนะครับเนาะ เอา เพื่อไม่เสียเวลาครับ บอกราคาเพิ่นเลยครับพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องไปบอกราคานะครับเนาะ
ราคาเปิดไป 75 ครับ
เปิดไป 75
หรือว่า 70,000 เอ้ย ไม่ใช่ 79,000
79,000 เนาะ
79,000 ต่อรองได้ครับ
79,000
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เอา จังว่าราคาได้จังค่อยว่ากันเนาะ <laughs> จะโทรมาถามอีกทีนึงครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ
ครับ
จะเปลี่ยน 19,000 นะครับเนาะ
ครับผม
เอา เดี๋ยวพี่น้องครับ
เบอร์โทร
ครับผม เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088
537
537
4557 ครับ
457 ครับ นายฮ้อยสยาม คนเก่าเนาะครับเนาะ ผู้พี่น้องกันฮู้จักดี เพราะว่าราคาเพิ่นก็ถือว่าไปได้ มาได้เนาะครับเนาะ ถือว่าราคาประหยัด
ต่อได้ครับ ต่อรองได้ รถส่งมีครับ
ระยะพอฟังเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เอา ตอนกันคลิปนี้ก็
ครับ
เพียงจะนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก่อนที่ซื้อสิหากลับมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ